เดี๋ยวอาจารย์เบิร์ตมีวิดีโอมาให้ดูอย่างมีจุดไหนให้คุณครูสังเกตไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการสอนจริงในห้องเรียนของนักเรียนชั้นม.1 นะครับเพราะฉะนั้นลองไปดูนะครับว่าแบบจำลอง
ค่ะ
ที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถอธิบายสิ่งที่สังเกตเห็นได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีส่วนไหนที่คิดว่ามันเป็นเขาเรียกเป็น misconcept
อืม
หรือเป็นสิ่งที่นักเรียนมักเข้าใจคลาดเคลื่อนลองสังเกตดูแล้วลองคิดดูซิว่าถ้าฉันเป็นครูฉันเจอ
อืม
แบบจำลองเหล่านี้ฉันควรจะถามยังไงดี
เราจะอธิบายยังไงเนาะ
ก่อนจะอธิบายถามนักเรียนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงเขียนอย่างนี้ออกมา
การกระตุ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะจะเป็นภาพการจัดกิจกรรมในห้องเรียนจริงของนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนั่นเองเชิญชมค่ะ
ครับหยดเลยหยดเลยหยดเลย พอแล้วพอนะครับเห็นอะไรบ้าง ร้อน ใช่ไหมแล้วสีเขียวเกิดอะไรขึ้น เราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำแล้วก็น้ำสีในกระบะพลาสติกเรียบร้อยแล้วถูกไหมมีสักคนหนึ่งไหมมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าสังเกตเห็นอะไรบ้าง มา เราตั้งแต่เริ่มเลยนะว่าเอ้ยเอาน้ำร้อนใส่แล้วหลังจากนั้นเห็นอะไรบ้างโอเคครับ
พอเอาน้ำร้อนใส่ไว้ใต้ข้างล่างอะนะคะ เราเอาไปใส่ใต้สีแดง สีแดงได้ทำการลอยตัวมาจากอยู่ก้นๆน่ะ แล้วก็คือลอยขึ้นมาค่ะ
แล้วไงต่อ แล้วสีเขียวล่ะ
สีเขียวเราได้หยดลงไปมันก็ ขยับแล้วก็ลงไปค่ะ แต่ว่าสีแดงมันขึ้นมาเพราะว่ามันถูกความร้อนแรงขึ้นมา
แล้วสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
สีเขียวยังอยู่ที่เดิมไหม
มันก็ หมุนหมุนหมุนขยับมาใกล้ๆสีแดงค่ะ
ขยับมาใกล้ๆสีแดง
ค่ะ
นะโอเคขอบคุณครับ กลุ่มอื่น สังเกตเห็นเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมกลุ่มไหนมีแตกต่างไหม เราเห็นอะไรนะเราเห็นว่าถ้าเอาน้ำร้อนไปใส่ข้างใต้ตรงสีแดง อะไรลอยขึ้น สีแดงสีแดงลอยขึ้นใช่ไหมครับ แล้ว สักพักหนึ่งสีเขียวหรือสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเกิดอะไรขึ้น เคลื่อนที่เข้าหา สีแดงแล้วยังไงต่อ พอมาเจอแก้วน้ำร้อนเป็นไง ก็ลอยขึ้นตามสีแดงไปใช่ไหมนี่ทุกกลุ่มได้เหมือนกันเนาะ เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคำถามคือ เกิดอะไรขึ้น ในระดับอนุภาค ถูกไหมนี่คืองานชิ้นต่อไปของเราเหมือนกับทองแดงเมื่อเช้าเนาะคราวนี้ต้องมองลึกไปถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็น อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นคือสีเคลื่อนที่คำว่าสีเคลื่อนที่ในนี้ก็คือ น้ำเคลื่อนที่ใช่ไหมพอเราใส่สีลงไปเพื่ออะไรนะ เรามองเห็นน้ำมองเห็นการเคลื่อนที่ของน้ำไม่ชัดเราเลยใส่สีเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ตาสังเกตเห็นคือน้ำสีเคลื่อนที่นั้นสิ่งที่ตาสังเกตไม่เห็น ก็คือ อนุภาคของน้ำดูซิว่าเราจะวาดรูปแบบจำลองอนุภาคของน้ำเมื่อได้รับความร้อน นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงยังไง โอเคไหม โอเคเพราะฉะนั้นทุกกลุ่มนี่งานกลุ่มก็ได้นะครับงานกลุ่มช่วยกันคิดซิแบบจำลองของอนุภาคของน้ำเมื่อได้รับความร้อน นะมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงทำไมในที่สุดมันถึงเคลื่อนที่ขึ้นนะครับให้เวลาประมาณกี่นาทีดี5นาทีก็พอนะครับ5นาทีก็พอเรียบร้อยนะครับ ลงมือทำได้เลย ช่วยกันคิดนะช่วยกันคิด เหมือนเดิมนะครับนักเรียนสิ่งที่เราสังเกตไม่เห็นน่ะเราจะสื่อออกมายังไง ใช่ไหมกลุ่มเมื่อเช้าอาจจะใช้สีใช้อะไรใช้การสั่นดูซิว่าเราจะสื่อสิ่งเหล่านั้นออกมายังไงกับการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับเช้า ถ้าของน้ำเป็นยังไงนะ ข้างล่างร้อนตรงไหน อันนี้คืออะไร ดูซิว่าเราจะเอานั้นมาอธิบายนี่ต่อได้ยังไง นี่ออกไปแล้วใช่ไหม อันนี้ต้อง อันนี้ยังไง อันนี้คือก่อนสอนนี่แปลว่าอะไร
ก็มันก็โยโย่ไป
ลูกศรคือ
สีผสมอาหารสีแดงนะคะที่ได้รับความร้อนจาก น้ำค่ะ จะลอยตัวขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้ว พอลอยตัวขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ มันก็ ทำให้มันไอ้นี่มันถ่ายโอนความร้อนไปบริเวณอื่น จากนั้นนะคะ ตัวสีผสมอาหารสีเขียว ที่มัน อยู่ริมๆข้างๆค่ะ มันจะถูกประมาณว่าดูดไปตรงที่มีความร้อนแล้ว ก็มันก็จะลอยขึ้นไปรวมกับสีแดงค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้คืออนุภาคของ น้ำที่ผสมกับสีผสมอาหารอยู่ค่ะ
เป็นภาพของน้ำใช่ไหมครับลูกศรแทนอะไรครับ
ใช่ค่ะ แทนการพาความร้อนค่ะที่
ทิศทางการเคลื่อนที่ของ
ใช่ของน้ำที่
น้ำโอเคเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ด้วยความร้อน ก็จะเป็นไง ลอยตัวขึ้นพาความร้อนไปด้วยไหม พาความร้อนไปด้วยไหม พาไปด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ โอเคปรบมือให้เพื่อนด้วย อีกคนนึงมา คนสุดท้าย โอเคครับเชิญครับ
เนี่ยนะคะจากการที่เราทดลองนะคะโดยการนำสีผสมอาหารนะคะหยอดลงไปในน้ำที่อยู่ในกล่องพลาสติกใช่ไหมคะแล้วก็หยอดสีแดงลงไปตรงกลางแล้วก็หยอดสีเขียวลงไปข้างๆทั้งสองข้างใช่ไหมคะแล้วพอ เราสังเกตดูนะคะสีมันก็จะหล่นลงมาอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละแล้วก็เราก็นำน้ำร้อนนะคะเข้าไปใส่ข้างใต้ของกล่องพลาสติกค่ะ แล้วก็มันก็จะพอมันได้รับความร้อนมันก็จะลอยตัวขึ้นนะคะแล้วพอมันลอยตัวขึ้นมันก็จะลงกลับมาเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ส่วนสีเขียวที่มันอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะความร้อนมันก็จะดูดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ลอยขึ้นไปเหมือนกันค่ะแล้วก็ตกลงมาแล้วก็ลอยขึ้นไปเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ
โอเค สรุปว่าเม็ดเม็ดนี่คืออะไรนะ
อนุภาคของของเหลวค่ะของน้ำ
ภาคของเหลวก็คืออะไรในที่นี้คือน้ำใช่ไหมครับลูกศรแทนอะไรครับ
ทิศทางการเคลื่อนที่ ของสีค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวนี้นึงสรุปว่าความร้อนถ่ายโอนจากตรงไหนไปตรงไหน
จากข้างใต้ จากข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
เราเรียกการถ่ายโอนความร้อนที่อนุภาคของน้ำพาความร้อนขึ้นไปเราเรียกว่าอะไรนะ
พาความร้อนค่ะ
การพาความร้อนโอเคขอบคุณครับ
ก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์เบิร์ตของเราเนี่ยค่อนข้างจะใช้คำถามที่เยอะมากเลยกับเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขาตอบตามความเข้าใจของเขาออกมามีอะไรอยากจะเน้นย้ำเป็นสิ่งสำคัญจากวิดีโอที่เราได้ดูกันเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
จริงๆแล้วเห็นว่ากิจกรรมครับมันใช้อุปกรณ์ไม่ยากเลย
อืม อืม
นะแล้วก็วิธีการทำกิจกรรมเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยนะครับทำได้ง่ายมากนะฮะแต่
ค่ะ
ความท้าทายนะครับความท้าทายก็คือเป็นการเชื่อมโยงกับ สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็น
อืม
กับสิ่งที่นักเรียนคาดว่าจะเกิดขึ้น
อืม
นะมันคือการเชื่อมโยง สิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่ตามองไม่เห็น
ค่ะ อืม
นะอันนี้คือความยากเพราะฉะนั้นอันนี้คือการใช้แบบจำลองนะฮะการใช้แบบจำลองในการ
ค่ะ ค่ะ
อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ตามองเห็นอย่างเงี้ยแล้วไอ้ที่ตามองไม่เห็นน่าจะเกิดอะไรอันนี้คือความยากของเด็กม.1
อืม ค่ะ
เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับเท่าที่ทำมาก็คือเด็กทำได้
อืม
นะทำได้
เด็กทำได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นสิ่งที่เด็กมองไม่เห็นนะภาระหน้าที่หนักหน่อยก็จะมาตกที่คุณครูเนี่ยแหละเนาะ
อาจจะต้องไกด์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการที่ เวลานักเรียนวาดเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกว่านักเรียนมักจะวาดหรืออธิบายการเคลื่อนที่ของน้ำ
อืม
มากกว่าแบบจำลอง
อืม
เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าครูก็จะเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้ครูทำเราต้องย้ำย้ำย้ำซ้ำๆว่า
อืมอืม
ขอเป็นแบบจำลองขอเป็นแบบจำลอง
ในระดับอนุภาคใดๆอืม
ในระดับอนุภาค ไม่ใช่การเคลื่อนที่ของน้ำสีเคลื่อนที่ไปทางไหนไม่เอาแบบจำลองนะครับฉะนั้นอันนี้ต้องย้ำกับนักเรียนก็ต้องย้ำเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
เพราะมีปัญหาแบบเดียวกัน